สวัสดีค่ะน้องเกดค่ะ สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะพ่อกับแม่กับพ่อหมวยนะคะ กับแม่ก้อยนะคะจะพาน้องเกดกับน้อง Ferry นะคะ ไปซื้อจักรยานนั่นเอง
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
เออ
แล้วน้องเกดกับน้องเฟอร์ก็ต้องไปเลือกจักรยานว่าจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยเลือกด้วยนะ
ใช่ น้องเกดกับน้องเฟอร์ตื่นเต้นมากๆเลย ใช่ค่ะ
คันเก่ามันคันเล็กไปแล้วใช่ไหมเราเลยต้องซื้อคันใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วมันก็เริ่มพังบ้างแล้วด้วย
และตะกร้ามันก็บิดเบี้ยว
มันไม่ค่อยดีแล้วพ่อซื้อให้ใหม่
<laughs> เย่เย่เย่
เย้
ไปรอดูกัน
ไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็ไปกินข้าวกันได้
เนี่ยเหรอแบบนี้เหรอที่หนูอยากได้
ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ใช่ วันนี้น้องเฟิร์นกับน้องเกมนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไปดูนะคะว่าจะมีจักรยาน
ที่ถูกใจหนูหรือเปล่าใช่ไหม
ถูกใจ ที่ถูกใจน้องเฟิร์นกับน้องเกดด้วยนะคะ
ไปไป
โอ้ยสกูตเตอร์ไฟฟ้าหนูเอาคันนี้พ่อ
เนี่ยเหรอที่หนูอยากได้อะลูก
ใช่หนูก็อยากได้ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ เอาจักรยานดีกว่าลูกได้ออกกำลังกายด้วย
แต่หนูว่ามันแพงเกินไปหนูเอาจักรยานค่ะ
ไปดูซิไปดู
เท่าไหร่เนี่ย
3,600
3,690 บาท
โอ้ โห
โอ้นี่มันแหล่งจักรยานแม่ดูนี่ดูในช็อปนี้สิเต็มเลย
โอ้เจ๊จะดูเยอะ ดูอะไรเยอะ เยอะมากเลย
โอ้แม่
ว้าว
เต็มไปหมดเลย ไม่รู้นะเนี่ยว่าใหญ่ขนาดนี้
เอาคันนี้
หนูเอาคันนี้เลยล่ะ <laughs> นะคะคันไหน
โอ้โห นี่ก็ใหญ่เกินนะคะทุกคน
โอ้โหตื่นตาตื่นใจเด็กๆมากเลยอ่ะ
หนูเอานี้ค่ะหนูเอานี้ แม่คะหนูเอานี้ค่ะ
รู้สึกว่าจะโดนหลายคันนะเนี่ย <laughs> คันไหนคะลูกสีชมพูเหรอ
เอาที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยลูกไม่เอาแบ๊วๆนะ
คันนี้น่ารักมากเลยนี่มันแบบเด็กญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไหนไหนไหน
เอาหนูเอานั้นค่ะแม่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แม่หนูเอา
เออมีกี่สีแล้วมีสองสี
แม่ขอสักคันได้ไหมพ่อ
แม่หนูเอาอันนี้ค่ะ
เออเกดดูซิมันมีสีฟ้าด้วยนะนู่นน่ะข้างในอ่ะ
ดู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 
เฮ้ยมานี่ไม่สี หนูเอาคันนี้หนูเอาคันนี้แม่เอาคันนี้
เอาจริงปะเนี่ยเอาจริงไหม
เอาคันนี้ค่ะแม่หนู
เอาถามราคาดิพ่อ
เอาสีนี้นะแม่
เดี๋ยวก่อน
มีสองคันลูกมันมีเยอะอยู่แล้วเอาสีเดียวกันก็ได้
เอาสีนี้แม่คะหนูเอาสีนี้ หนูเอาสีนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวถามราคาก่อนนะคะ
เอาสีนี้เหมือนกัน
โอ้ยแต่มันสวยเยอะมากเลยลูกหนูดูดีหรือยัง
เดี๋ยวอันนี้มัน
นี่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 
รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่ครับแค่นั้น 2,800ครับ
โอ้ย
ถ้าจะเอาสีชมพูสองคันมีไหมครับสีชมพูอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปดูให้ครับ
2,800ถ้าซื้อสองคันลดได้คันละ2,700นะคะนี่ โอเคคันนี้แล้วใช่ไหมหนูดูดีๆนะมันมีแบบ ข้างในนะแบบเยอะเลยนะ
ก็ว่า
ไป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 
แต่ คันเก่าเราก็มีนะดูดิ
นี่เหมือนคันเก่าน้องเกน้องเฟิร์นอยู่นี่อยู่นี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่คือ คันเก่าของน้องเกนะซื้อมา2,800เหมือนกันเนาะ
ดูว่าอะไรคือนี่
คันนี้แต่ว่ามันแข็งแรงมากเลยนะ
แข็งมากอะรุ่นนี้
ล้อมันแบบเป็นล้อตันใช่ไหมไม่ต
เป็นล้อโกงไงล้อตัน้
องสูบลม
ระวังล้มนะถ้าล้มนี่ล้มหมดเลยลูก
อันนี้ไง พ่อนี่ไง
นี่เหรอ
ของพี่เกณเนี่ย นี่เด็กอันนี้เนี่ย
ไหนไหนไหน
ว่าเลย
แม่สีชมพูนี่
อ๋อนี่ ไงลูกมีอีกคันนึงเนี่ยเห็นไหม สีชมพู
พ่อค่ะหนูเอาอันนี้ค่ะ
เออ ขอดูก่อนนะลูกเนี่ยแบบนี้พ่อชอบ
อุ้ยข้างบนข้างบน
แบบนี้มากกว่านะคันแล้ว
อุ้ย
เกสเฟอร์ข้างบนลูก เห็นไหม
อุ้ย
เท่มากเลยอะจักรยานภูเขาเปล่า
เออเนี่ยจริงพ่อชอบแบบนี้มากกว่านะ
ใช่หนูก็ชอบ ชอบมันน่ารักด้วย
เท่ดีอ่ะมันเท่มากเลย
เท่แล้วก็น่ารักอันนี้ค่ะอันนี้
แต่ว่ามันคันเล็กไปหน่อยนะ
แม่พ่อคะหนูถูกใจหนูหมดเลยหนูอยากเหมาร้าน
เนี่ยพ่อชอบคันนี้แม่พ่อชอบคันนี้เท่มากเลย
ไหนไหน อยากเหมาร้าน
เนี่ยพ่อชอบคันนี้
เออคันนี้สวยอะลูก
ใช่
ถ้าเป็นคันใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยเท่เลยเนี่ย
สวยมากเลยนี่
พ่อคะหนูจะเอาคันนี้
พ่อรู้แล้ว
คันนี้เท่าไหร่ไม่ซื้อของแม่ได้ไหม
โอ้โหแม่ขับแล้วจักรยานหักหมดเลย
<laughs> มีคันใหญ่ไหม มีคันใหญ่ไหม
ถ้าแม่นั่งนะจักรยานหักหมดเลย
จักรยานหักได้เหรอ
ไปดูหน้าร้านเรายังไม่ได้ดูหน้าร้านเลยดูซิหน้าร้านมันเต็มเลย คันที่เขาจอดโชว์เราไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้โห
ก็2,200นะ
อลังการงานสร้างมากค่ะโน่นโน่นโน่นอันนั้นน่าจะเป็นแบบเด็กผู้ชายหน่อยสวย
แม่ เออหน้าตอนนั้นน่ะเท่
เนาะ เท่ดีเท่ดีจริงๆนี่นี่นี่โซนอ่ะ
แม่ที่เราซื้อรุ่นเก่าคันเก่าน้องเกดได้ไหม
ใช่เยอะเลย
2,800 แต่อันนี้2,200
โอ้เราไม่ได้ซื้อร้านนี้เนาะตอน
ใช่
พ่อหนูเจอคันเท่แล้วพ่อ
อันนี้จักรยานแม่ ดูสิ
เออ ยี่ห้อเดียว
ไปไหนคะไปไหนคะ
แม่ต้องเอานี้ ปั่นไปซื้อกับข้าว
โอ้โห มันมีสองล้อข้างหลังเนี่ย
นี่เท่อะ
เท่เท่ แม่ว่ามันไว้ใส่สำหรับใส่สุนัขใส่แมวอะไรอย่างงี้เปล่าเนี่ย
ไม่
เอาไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้เปล่า
น่าจะใช่ มาดูหน้าร้านบ้างสิ
คันนี้ก็สวยแม่เนาะ
เอาคันนี้แหละ
แต่คันเนี้ยเท่แม่มีเกียร์ด้วยดู
ถ้า อุ้ยเดี๋ยวนะ
คันนี้เท่เลยอะ
มีอะไรนะ
เกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้เวลาขึ้นเขาเราสามารถปรับเกียร์ให้เราปั่นสบายๆได้
โอ้
ดูดูดูเฟอร์ไปขับแล้วเฟอร์ไปขับแล้ว
เพื่อจะเอาอย่างเดียวเลยคันนั้น
อุ้ยมันสวยเยอะอะจริงลูก
ได้ร้านนี้หนูถูกใจหนูเลย ร้านนี้หนูอยากเหมาร้านมากเลยถ้าหนูมีเงินนะถ้าหนูมีเงินเป็นล้านนะหนูจะเอามาเหมาหมดเลยพ่อขาหนูเอาคันนี้
ดูดิมีแต่คันสวยๆเลยสีม่วงนี่ก็น่ารักเนี่ย
เออไปดูก่อน
อุ้ยเบาะนิ่มด้วย
อุ้ยพี่น่ะ
นี่นี่นี่ลูกสวยนี่นี่เห็นไหม เป็นม้าโพนี่อะลูก
เธอชอบไหมคันนี้
เฮ้ย
ไม่
พ่อยกออกมาสิพ่อยกออกมาก่อน
จะเอานี้หนูจะเอานี้
เออว่าลูกจะเอาเนาะเจ๊ถอยดิ
นี้ อันนี้
เดี๋ยวแม่ยกให้ ออกมาข้างนอกเนาะให้หนูลองนั่งดีๆนะพ่อ
เอาคันไหน
เอาคันนี้
อ่ะยกออกมานี่1 2 3มาเทียบกัน มาจะได้ดูชัดๆมา
เอา
โอ้โห คันนี้ก็สวย คันนั้นก็สวย เอาคันน้องเกดคันน้องเกดยก มาเทียบกันเร็ว มาตอนนี้ เราก็คัดมาแล้วนะคะ3คันนะคะที่น้องเกดน้องเฟอร์ชอบใช่ไหม
จ่ายเอา
แต่ว่าน้องเฟอร์มั่นใจคันนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้
นี่นะคันที่น้องเฟอร์ชอบราคาเท่าไหร่พ่อยังไม่ได้ถามป่ะ
2,400
อ๋ออยู่นี่2,400โอเคแต่คันนี้
2,800
สไตล์แบบเด็กญี่ปุ่นป่ะเนี่ย2,800นะคะ เป็นของพี่เกดชอบใช่ไหมกับคันนั้นอะ เอาคันไหนดี คันนี้ พี่เกดชอบคันนี้ เนี่ยค่ะชอบ คันนี้แล้วก็ คันนี้ค่ะ
มันเย็นหรือสีชมพู
ไอตัวกลางอะค่ะ
ได้ครับ
ลดได้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ให้พิเศษกัน2,200
อันนี้2,200จาก 2,400เนาะ
อ่า จ้า
นี่ของน้องเฟอร์คันนั้นนะคะพี่
ตอนนั้นก็คิดไป2,700จ้า
2,700จาก2,800
จ้า
โอเค ไป
ของตัวเจ้ว่าชอบ เค้กก็น่ารักไปไหนไป เค้กก็น่ารัก
หนูขอลองขับได้ไหมคะพ่อ
เดี๋ยวทำให้จ้ะ
เดี๋ยวให้เขาประกอบให้ก่อนสิยังไม่ทำได้ลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มาถอยมาเร็ว
ไม่ได้ อย่างของเก้อะส่งมา
พี่คะรบกวนเอาล้อเล็กออกให้หน่อยนะคะ
บาทให้ร้อยเขา200
ใส่ขาตั้งเพิ่มไหม
ค่ะใส่ขาตั้งด้วยค่ะ ขาตั้งนี่ต้องซื้อเพิ่มไหมคะเนี่ย
ซื้อเพิ่มครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
50 บาท2คันก็100นึง
เหรอ
บอกไม่รู้ เอาล้อออกเลยเหรอ
<laughs> ก็หนูขับได้แล้วอ่ะลูก อ้าวขับเลย
ได้ไหมนะคะ
ขับเลยค่ะ
หนูขับไม่ได้ หนูกลัวมันชนอ่ะ แล้วขับที่ทางขับที่ พ่อหนูขับไม่ได้อ่ะ
นี่ไงคะนี่มา
โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห
เอาเบาะลงไหม เอาเบาะลงอีกเนาะ มันน่าจะสูงไป พอดีเลยให้ทางร้านปรับให้ป่ะ ปรับเองได้เลยใช่ไหมพ่อ
ได้
พอแล้วมั้ง
เอ้าทำไมไม่อยู่อะ
ไหนท่าดีใจอันไหน <laughs>
ล่อง
โอ้โห
คันเล็กด้วยแม่
เอาเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวกลับก่อน
เดี๋ยวไปขับที่บ้าน
ได้ค่ะได้มาเลี้ยว
โยเอ๊ะ
มาไหนมาเลี้ยวช่วยเอาถอยหลังก่อน
ไปไม่ได้อะ
แล้วเราเข้าซื้อพอยังบอก ได้ไหมเออประมาณนี้ก็ได้
พอนะเขาบอกว่าปรับลงอีกนิดนึง มาเลย มาเลยลูก เท้าหนูถึงแล้วลูกไม่ต้องเอาลงแล้วคันนี้มาเลย เดี๋ยวเอาขาตั้งขึ้น ไป
มันเบรกยากมากเลย
<laughs> เลี้ยวเลี้ยว ไปเร็วไปเร็ว
เกือบเลย
ไปใส่แว่นเร็ว
ใส่แว่นไม่พร้อมเลย
ใส่แว่นไม่พอ อืม
เอาไปสตาร์ทรถ
ไปเลยกลับบ้านจะได้รีบไปขับจักรยานใหม่
ใช่ค่ะ
ถึงบ้านกันแล้วรถจักรยานใหม่ถึงบ้านแล้วค่ะ ฮะ
เกส
ไม่ต้อง
มานี่เร็ว
มาเร็ว
อ้าวอันไหนไม่ใช่ของหนู
ไหนเทสสิ
อ่ะ
หนูถอดนี้ออก ขอบคุณค่ะที่ซื้อให้หนู
เอาป้าไปลองอ้าวกอดพ่อ ไปลองขับดูสิลูก มันคันใหญ่ขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ย จากคันเดิมอะเนาะ ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยใหญ่อะ ดูพี่สการ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้าพ่อ
ถ้าเปิดไม่เอาเนี่ย ขอบคุณค่ะพ่อ เราจะมาลองขับกันนะคะ หูเบาะร้อนอ่ะ
โอ้โห ถึงแดดจะร้อนเราก็จะไม่กลัวอะไร เพราะมีจักรยานใหม่
เบรกไม่ทัน
<laughs> ว้าว ถูกใจไหมคะลูก
ถูกใจมากเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Ferry Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
มันน้อยแล้วมันเก้าแล้วนะ